สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูเด่น 10 บนเดินดี 3 สูตรชน 3 สูตรกันนะท่านผู้ชมนะ ก็นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่ผมจะนำ หลัก 10 มาชนกัน ไม่ว่าจะเป็น 2 หรือ 3 สูตรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมผมจะไม่ค่อยนำมาชนกัน ถ้าผมไม่มั่นใจจริงๆนะท่านผู้ชมนะ ท่านใดที่เป็น FC ประจำผมนี่จะสังเกตผมจะลงเฉพาะ เด่นร้อยบน 1 สูตร 10 บน 1 สูตร แล้วก็หน่วยบน 1 สูตรเท่านั้นนะท่านผู้ชมผมจะไม่ค่อยเอา 2 สูตร 3 สูตรมาชนกันนะ เพราะ บอกตรงๆว่าผมไม่ค่อยมั่นใจตัวเลข ผมจะเลือกแค่ใช้แค่สูตรเดียวที่ผมมั่นใจเท่านั้นนะ เป็นเฉพาะแต่ละหลักนะท่านผู้ชมนะ ถ้าผมจับมาชนกัน2ถึง3สูตรเมื่อไหร่แสดงว่าผมมีความมั่นใจมากเลยทีเดียวผมถึงกล้าจับมาชนนะ ถ้าไม่มั่นใจสูตรผมจะไม่จับมาชนท่านผู้ชม เพราะมีสูตรใดหลุดนี่คือจบเลยนะ เด่นชนเด่นนี่ก็คือถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดก็คือจบเลยนะท่านผู้ชมนะ หมายถึงว่าชนกันเอาเด่นมาชนกัน3สูตร4สูตร5สูตรก็แล้วแต่นะ แต่ละหลักนะท่านผู้ชมนะ งวดนี้ท่านผู้ชม ผมจะนำ10 บน 3 สูตรมาชนกันนะ แสดงว่าผมต้องมีความมั่นใจผมถึงนำเฉพาะหลัก10เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะนำมาชนกันงวดนี้ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ <coughs> ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับ ความมั่นใจส่วนตัวกับตามสูตรที่ผมใช้นี่ กับผลรางวัลที่จะออกมันคนละเรื่องกันนะครับท่านผู้ชมครับ ถึงแม้เรามั่นใจก็ถ้าผลรางวัลมันไม่ถูก เราก็ ต้องไปว่ากันงวดใหม่นะครับ ไม่จำเป็นว่าเรามั่นใจแล้วมันจะต้องมาตามนั้นนะไม่จำเป็นนะท่านผู้ชมนะ มันอยู่ที่แนวทางของแต่ละ ท่านจะนำไปใช้นะ และก็แนวทางของท่านที่จะคำนวณหวยนี่ก็มีแต่ละคนเขาก็มีแนวทางของตัวเองทั้งนั้นนะท่านผู้ชมนะ ก็ อธิบายให้ FC ได้เข้าใจนะครับ เรามาดูท่านผู้ชมสูตรแรกนะท่านผู้ชมนะ10 บนเดินดี 6 ตัวนะ สูตรที่1นะท่านผู้ชมนะใช้101บวก104บวก9คงที่นะครับ ผลลัพธ์จะเท่าไหร่บวก1บวก1บวก1บวก2แล้วก็บวก1นะท่านผู้ชมเป็นเด่น10 บน 6 ตัวนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรนี้นี่สถิตินะท่านผู้ชมนะ20 งวดแล้วยังไม่หลุดนะครับ20 งวดยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูสถิติกันเลยนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก481เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ถือว่าเดินดีนะครับท่านผู้ชมนะสูตรนี้นะ เด่น6ตัวนะครับ10บน6ตัวนะ นี่เป็นงวดที่ผ่านมานะครับผู้ชมนะ งวดที่ผ่านมาคือเป็นงวดที่20นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ779 779เราให้เด่นหลัก10 5 6 7 8 0 1 5 6 7 8 0 1นะหลัก10นะครับ หลัก10ก็คือ7นะท่านผู้ชมหลัก10ก็คือ7นะครับ <coughs> มา7ถูกต้องนะครับ เป็นงวดที่20นะท่านผู้ชมนะสูตรนี้นะ งวดที่20ยังไม่หลุดเรามาดูงวดที่21เขาจะเดินต่อไหมท่านผู้ชม ผมมั่นใจว่าเขาจะเดินต่อนะท่านผู้ชมนะ ผมมั่นใจว่าเขาจะเดินต่อเรามาดูสูตรนะครับ101 101ก็คือ9บวก104 104ก็คือ4บวก9คงที่4บวก9ได้3อันนี้ก็ได้9 9บวก3ได้2เด่นตัวแรกแล้วให้เด่นที่2นะ2บวก1ได้3บวก1ได้4บวก1ได้5บวก2ได้7แล้วก็บวก1ได้8 10บนเดินดีสูตรที่1ท่านผู้ชม เด่น2 3 4 5 7 8 2 3 4 5 7 8นี่เป็นสูตรที่1ท่านผู้ชม20งวดยังไม่หลุด เรามาดูสูตรที่2กันนะครับท่านผู้ชมครับ10บนเดินดี6ตัวสูตรที่2นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ ผมเอาลงให้ท่านผู้ชมเป็นงวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็หลุดนะท่านผู้ชมนะย้ำนะ เพิ่งหลุดงวดล่าสุด แล้วทำไมผมถึงยังนำมาใช้เรามาดูกันนะครับท่านผู้ชมครับสูตรนะ ใช้แสนบวกพันบวก10บนบวกหน่วยบน ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2บวก1บวก1บวก1บวก4นะครับ เป็นเด่น10บน6ตัวท่านผู้ชมนะ สถิติก็เท่ากันกับสูตรเมื่อตะกี้ท่านผู้ชมสูตรที่1ผมใช้งวดที่ออก481เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สูตรนี้ท่านผู้ชม20งวดหลุดไป1งวดเพิ่งหลุดงวดล่าสุดเรามาดูกันว่าทำไมผมยังใช้สูตรนี้อยู่นะครับ สถิตินะท่านผู้ชม เดินดีนะครับสูตรนี้ก็เดินดีนะ 19 งวดยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยครับ เขาเพิ่งมาหลุดงวดล่าสุดนะงวดล่าสุดนี้เป็นงวดที่20นะครับ20ผลรางวัลออก779 779เราให้เด่นที่6 8 9 0 1 5นะครับ หลัก10ก็คือ7นะไม่มี7หลุดท่านผู้ชม หลุดเป็นงวดแรกท่านผู้ชมครับ ผมใส่สีเหลืองนะครับจะได้เห็นชัดว่ามันหลุดนะ20งวดเพิ่งหลุดเป็นงวดแรกท่านผู้ชมนะ สูตรแบบนี้นี่ผมต้องบอกท่านผู้ชมนะสูตรที่เขาเดินมาดีๆแล้วเขามาหลุดเนี่ยโอกาสที่เขาจะ กลับมาเดินต่อนั้นมีสูงมากท่านผู้ชมแล้วก็ ถามว่าโอกาสที่เขาจะหลุดก็มีไหมก็มีแต่ว่าผมเชื่อมั่นว่า เขาจะกลับมาเดินต่อท่านผู้ชมนะผมเชื่อว่าจะกลับมาเดินต่อ เวลาท่านผู้ชมดูสูตรเนี่ยจริงอยู่นะหลายท่านนะท่านผู้ชมนะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะชอบสูตรที่เดินดีนะท่านผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นเด่นหรือดับ ไม่มีใครชอบสูตรที่ผิดนะ ทุกคนก็จะชอบสูตรที่สถิติเดินดีนะแต่ว่าข้อเสียของเขาคือเขาพร้อมที่จะหลุดทุกเมื่ออย่างเงี้ยท่านผู้ชมเนี่ย เดินมาตั้ง29งวดแล้วมาหลุดงวดที่20สูตรเนี่ยอดีตคุณจะเดินดียังไงไม่สำคัญนะปัจจุบันเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าคุณถูกงวดปัจจุบันก็แสดงว่าสูตร เดินดีแต่ถ้าหลุด ก็คือจบอะท่านผู้ชมบางคนนี่สูตรหลุดแค่งวดเดียวเขาทิ้งสูตรเลยนะท่านผู้ชม เป็นผมเห็นอาจารย์หลายท่านนะท่านเน้นมากเลยต้องถูกทั้งเท่านั้นไม่ให้ผิดเลยนะ หลายท่านนะท่านผู้ชมนั่นเป็นแนวทางของท่านนะไม่ใช่แนวทางของผม แนวทางของผมก็คืออดีตผมไม่สนใจ ผมให้ความสำคัญกับงวดปัจจุบันมากที่สุด งวดปัจจุบันสำคัญที่สุดแต่ไม่ได้ละเลยอดีตนะท่านผู้ชมนะสถิติมันก็เป็นตัวบ่งบอกเวลาทำอะไรเราก็ต้องดูสถิติแต่ผมเนี่ยผมจะดูเป็นงวดๆไป พร้อมกับสถิติในอดีตประกอบด้วย คือผสมผสานนะท่านผู้ชมนะก็ใช้เซนส์ของเราด้วยใช้ หลายๆอย่างท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราจะมาเน้นที่บอกเดินดี ห้ามมีผิดนี่อันนั้นมันเป็นอดีตแล้วเมื่อ10 กว่าปีก่อนผมก็ใช้ หลักการแบบเนี้ยใช้แนวทางแบบเนี้ยตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยท่านผู้ชมนะเนี่ยครับผมเชื่อว่าหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำท่านผู้ชม เราเน้นที่งวดปัจจุบันนะนี่เป็นแนวทางช่องของผมนะครับผมจะเน้นงวดปัจจุบันเป็นหลักอดีตจะถูกทุก งวดผมไม่สนใจงวดปัจจุบันต้องถูกต่อให้เขาเพิ่งผิดงวดต่อไปผมก็เชื่อว่าเขาจะกลับมาเดินต่อท่านผู้ชมนี่ย้ำว่าเป็นแนวทางของช่องของผมนะครับท่านผู้ชมครับชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เรามาดูสูตร ที่2งวด 1 กุมภาท่านผู้ชม ใช้แสนนะครับ หลักแสนก็คือ8พันนะพัน พันก็คือ7 10บน10บนก็คือ7หน่วยบนก็คือ9ขอทวนนิดหนึ่งท่านผู้ชมแสนนะครับ แสนก็คือ8นะ พันก็คือ7 10บนก็คือ7หน่วยบนก็คือ9 7บวก9ได้6 8บวก7ได้5 5บวก6ได้1ท่านผู้ชม เด่นตัวแรกนะเด่น1นะ1บวก2ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก4ได้0เด่น10บนสูตร2ท่านผู้ชมเด่น10บนเดินดี6ตัวนะเด่น1 3 4 5 6 0 1 3 4 5 6 0งวดล่าสุดเพิ่งหลุดนะท่านผู้ชมนะงวดล่าสุดเพิ่งหลุดนะใครไม่ชอบสูตรที่ผิด ไม่ต้องใช้สูตรนี้นะย้ำนะใครที่ไม่ชอบสูตรที่ผิดไม่ต้องใช้สูตรนี้ท่านเลือกใช้สูตรที่1นะครับซึ่งสูตรที่1เนี่ยท่านผู้ชมนะเนี่ยครับสูตรที่1นี้ยังไม่หลุดเลยนะเนี่ย เลือกเอานะท่านผู้ชมนะผมเอาไม้ท่านผู้ชมได้เลือกใช้นะ เลือกสูตรไหนก็ชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นนะครับ แล้วทีนี้ท่านผู้ชมเรามาดูสูตรที่3นะท่านผู้ชมนะ สูตรที่3นี่เป็นสูตรเดิมนะผมย้ำว่าเป็นสูตรเดิม เป็นสูตรเดิมที่เราเคยใช้มาหลายงวดแล้วเขาหลุดแล้วผมก็พักสูตรไปนะท่านผู้ชมงวดล่าสุดผมก็พักสูตร นะ แล้วเรามาดูกันนะครับสูตรที่3นี่เป็นสูตรเก่านะครับเป็นสูตรที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วตอนแรกก็นิ่งมากแล้วเขามาหลุด แล้วผมก็เลยพักสูตรแล้วก็นำมาใช้อยู่สักงวดหนึ่ง แล้วก็ เลยเอาสูตรใหม่มาให้เรื่อยๆแล้วก็พักไปสองงวดนะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเป็นสูตรเดิมที่เราใช้นะครับสูตรที่3นะผมจะใช้สูตรนี้นะสูตรเดิมของเรานะครับเป็นสูตรเก่านะครับ แสนบวกหมื่นคูณ3บวกพันบวกร้อยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง แล้วก็บวก4นะท่านผู้ชมนะผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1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 แล้วก็บวก2นะครับ เรามาดูสถิติกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สถิตินี่24งวดท่านผู้ชม24งวดหลุดไป2งวดนะ24งวด หลุดไป2งวดนะเดินดีนะครับท่านผู้ชมยังไม่เคยหลุดซ้ำนะสูตรนี้นะสูตรเก่าของเราสูตรนี้นะ เดินดีมาก FC ประจำผมน่าจะจำสูตรนี้ได้นะ หลุดแล้วยังไม่หลุดซ้ำท่านผู้ชมเนี่ยครับเขาหลุดงวดแรกจากนั้นเขาก็กลับมาเดินอีก2งวดท่านผู้ชมเนี่ยครับ นะคือสุดหน้ากระดาษแล้วนะท่านผู้ชมนะ ผมจะขึ้นหน้า2นะท่านผู้ชมนะผมจะขึ้นหน้า2นะผมเปลี่ยนเล่มใหม่นะ เนี่ยครับ ผมจะขึ้นหน้า2นะครับ หน้าที่2งวดที่24นะ งวดที่ผ่านมานะครับออก779นะครับเราให้เด่นที่890124นะแล้วให้เด่นที่890124นะท่านผู้ชมนะ1บวก4เดี๋ยวนะผมขอทวนนิดนึงนะท่านผู้ชม5 5 6 7ได้9ได้7 9บวก9ได้8 8 9 0 1โอเค ก็ หลุดท่านผู้ชม งวดที่24หลุดเป็นงวดที่2นะสถิติสูตรนี้นี่ไม่หลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะ เขาไม่หลุดซ้ำนะครับนี่หลุดท่านผู้ชม เนื่องจากสูตรนี้นะท่านผู้ชมเป็นสูตรเก่าที่ผมค่อนข้างมั่นใจสูตรนะ ผมก็เลย รอดูอยู่ว่าเขาจะ หลุดหรือเดินต่อแล้วเขาหลุด ผมก็เลยหยิบสูตรนี้มาใช้เลยแล้วมันไปหลุดตรงกันกับสูตรที่เมื่อกี้สูตรที่2ท่านผู้ชมสูตรนั้นก็เพิ่งหลุด และผมก็มั่นใจด้วยว่างวดนี้เขาจะกลับมาเดินต่อนะ ผมมั่นใจว่าเขาจะกลับมาเดินต่อนะท่านผู้ชมย้ำนะใครไม่ชอบสูตรที่ผิด ท่านไม่ต้องใช้นะท่านผู้ชมไปหยิบสูตรที่1ซึ่งยังไม่หลุดเลยนะ20งวดแทนนะ ใช้สูตรนั้นแทนนะแต่ผมจะใช้ทั้ง3สูตรนี้มาชนกันนะงวดนี้ท่านผู้ชมครับเรามาคำนวณงวดนี้กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับสูตรนะครับ ใช้แสนนะครับแสนก็คือ8นะ แสนก็คือ8บวกหมื่นคูณ3หมื่นก็คือ0 0 3ได้0บวกพันพันก็คือ7บวกร้อยบนร้อยบนก็คือ7บวก10ล่างบวกหน่วยล่าง10ล่างก็คือ2นะครับหน่วยล่างก็คือ3นะ แล้วก็บวก4คงที่3บวก4ได้7 7บวก2ได้9 0บวก7ก็ได้7นี่ก็ได้8นะท่านผู้ชม9ไปบวก8ได้7นะ7 7 3ตัว3 7 21ก็ได้1ท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องงงนะครับท่านผู้ชมบวกกันแล้วได้1นะ9บวก8ก็ได้7นะ7 3ตัวนี้เอามาคูณกันก็3 7 21นะครับเพราะฉะนั้นเด่นตัวแรกก็คือเด่น1ท่านผู้ชมนะ เด่นตัวแรกก็คือ1นะ1บวก1ได้2บวก1ได้3บวก1ได้4บวก1ได้5แล้วก็บวก2ก็ได้7เด่น10บน6ตัวสูตรที่3สูตรเดิมของเราท่านผู้ชมสูตรเก่าเด่น1 2 3 4 5 7 1 2 3 4 5 7ท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาจับชนกันท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมก็จะมาจับชนให้เลยนะครับ ผมขออนุญาตใช้ดินสอนะท่านผู้ชมนะมันจะได้ลบได้นะครับ1 กุมภานะสูตรที่1ท่านผู้ชมนะ สูตรที่1นะ เดี๋ยวนะครับขอดูนิดนึง สูตรที่1 2 3 4 5 7 8นะสูตรที่1นะครับ เด่นนะครับ2 3 4 5 7 8นะ2 3 4 5 7 8นะครับสูตรที่2 1 3 4 5 6 0 1 3 4 5 6 0นะครับ1 3 4 5 6 0สูตรเมื่อตะกี้นะครับ1 2 3 4 5 7ถูกไหมเดี๋ยวนะขอดูอีกนิดนึงท่านผู้ชมน่าจะจำไม่ผิดนะ1 2 3 4 5 7ถูกต้องนะครับ เนี่ยท่านผู้ชม10บน3สูตรอ่ะเริ่มเขียนไป เดี๋ยวนะ10บน3สูตรเราเขียนตรงนี้ก็ได้นะ10บน3สูตร นี่ท่านผู้ชมนะ นี่10บน3สูตรของเราเมื่อตะกี้นะครับสูตรที่1 2 3 4 5 7 8สูตรที่2 1 3 4 5 6 0สูตรที่3 1 2 3 4 5 7เราจับชนกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ3โอ้ย ไม่ใช่นี่ นี่มัน2 3อันนี้3ท่านผู้ชมชน3 3 3นะ อันนี้3 4 4 4 5 5 5 7 7 2สูตร6 6มีแค่ตัวเดียวท่านผู้ชม8ก็มีแค่ตัวเดียว7มี2 1มี2 2มี2ก็ ผมจะเอาเด่นชน3ตัวเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยท่านผู้ชม หลัก10บนงวดนี้นะ10บนชน3สูตรของผมชนที่3 4 5หลัก10ดับ10บนขั้นเทพดับ1กับ3ใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วก็ดับ10บน4สูตรหลักของเราดับ3 6 9ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ตัดทิ้งเลยท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาดูนะครับ หลัก10งวดนี้เราเหลือไม่กี่ตัวนะท่านผู้ชมนะย้ำนะเหลือไม่กี่ตัวนะครับก็ เหลือ2ตัวเนี่ยท่านผู้ชมนะเด่นที่สุดนะครับงวดนี้นะ เด่นที่สุดนะท่านผู้ชมนะก็ทั้งหมดนี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับคลิปอาจจะยาวหน่อยนะท่านผู้ชมนะถ้าท่านไม่ชอบฟังยาวๆท่านก็เลื่อนไปดูตอนท้ายสรุปทีเดียวเลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่บางท่านก็ไม่ชอบยาวๆบางท่านก็ไม่ชอบคุยนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลื่อนผ่านไปเลยท่านผู้ชมไม่ชอบนี่ให้เลื่อนผ่านไปเลยนะ เอาที่ท่านผู้ชมสบายใจเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปหน้านั้นเดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำข้อมูลเดี๋ยว ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาหลักร้อยหรือว่าหลักสิบนะเป็นดับหรือว่าเด่นนะท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ